สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราเริ่มกันตั้งแต่ช่วงของช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International อบอุ่นด้วยบริการเชี่ยวชาญการรักษา วันนี้นะคะตามสัญญาที่ลีดบอกว่าเราจะได้มารู้จักสาเหตุและวิธีป้องกันของโรคต้อหินซึ่งน่ากลัวมาก วันนี้ลีดอยู่กับนะคะจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต้อหิน แพทย์หญิงอรวรรณจิตพูลกุศลสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะต้อหินถามจริงเลย เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ตัวต้อหินเองนะคะสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่น้ำในลูกตาเนี่ยค่ะมีมากกว่าปกติ
ค่ะ
ปกติทุกวินาทีที่เราคุยกันนะคะน้ำก็จะสร้างเข้าไปในลูกตา ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีทางระบายน้ำออกจากลูกตาด้วย ถ้าเกิดทางระบายน้ำเนี่ยเกิดตีบหรือเกิดตันหรือเกิดทำงานไม่ปกติเนี่ยน้ำก็จะอยู่ในลูกตาเยอะ สิ่งที่ตามมาคือว่าพอลูกตาเนี่ยตึงมากๆก็จะไปกดตัวเส้นประสาทตาข้างหลัง ก็จะมีผลกับการมองเห็นนะคะ
อ๋อแล้วยังไงต่อคุณหมอเพราะว่ามันอันตรายนะ
มันอันตรายตรงที่ว่าพอความดันตาหรือน้ำในลูกตาเยอะขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปกดตัวเส้นประสาท เส้นประสาทตาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติมันเสียแล้วเสียเลย ไม่ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่
ว้าว
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดความดันตาในลูกตาสูงนานๆ ก็จะทำให้การมองเห็นมัวลงอะค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ
คุณหมอจริตได้ยินมาว่าเพราะคุณแม่หลีดเป็น ต้อหินเนี่ยเกิดจากเบาหวานนะคุณหมอ
ตัวต้อหินเองนะคะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่หลายอันนะคะ
จ้ะ
อันแรกคือประวัติในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งถ้าเกิดมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน เป็นความดันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้มีโอกาสเป็นได้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
แต่อันที่สำคัญอันนึงนะคะ ก็คือการซื้อยามาใช้เอง โดยเฉพาะยากลุ่มที่เป็น
ค่ะ
มีสเตียรอยด์อะค่ะ
ดังนั้นคุณหมอคะเราป้องกันยังไงดีเช็คตาก่อนเลยได้ไหม
อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องค่ะ
เช็คเลยนะคะ
ควรจะต้องตรวจเป็นพื้นฐานไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจักษุแพทย์จะดูอีกทีว่าควรจะต้องมาดูอีกทีในระยะการตรวจเนี่ยห่างมากน้อยขนาดไหน
อ๋อ ค่ะ
ไม่อยากให้ท่านที่ทราบว่าเป็นต้อหินเนี่ยมีความกังวล อยากจะให้มาพบจักษุแพทย์ก่อนนะคะ เพื่อการรักษาที่ถูกวิธี
ช่วงของ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพไม่อยากให้ใครมีปัญหาใดๆเลยกับสุขภาพค่ะ กับรีดค่ะ